ครับก็สิพามาเฮ็ดแจ่วเพี้ยขมขมนะครับ กินกับซอยจุ๊ กินกับแจ่วฮ้อนครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ วัตถุดิบของเราก็สิมีบักพริก ผงชูรส ข้าวคั่วครับ แล้วก็หอมครับ อันนี้เป็นหอมรวมซอยเด้อครับ ซอยพอเป็นคอเป็นคอครับ แล้วก็มีบีน้องพรครับ บีน้องพร แล้วก็น้ำปลาครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ ก็ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะครับ หอมขนาดครับ ใส่ข้าวคั่วครับ บัดนี้ก็ใส่บักพริกครับ มักเผ็ดมักจั่งใดก็เบิ่งเอาเลยเด้อครับนี่ คนคนเบิ่งก็ได้ครับนี่ นี่ครับก็ใส่บักพริกอีกจักหน่อยครับ มันจั่งแซ่บแซ่บครับ ใส่แจ่วเพี้ยขมขมครับ อ่าครับ อันนี้ก็สิใส่น้ำปลาเด้อครับนี่ ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะก่อนครับ ใส่น้ำปลาครับ คนเบิ่งครับ เฮ็ดแบบเหนียวเหนียวเลยนะครับนี่ ครับก็อยากได้หนืดๆประมาณนี้ครับ ก็พอแล้วเราก็ใส่น้องพรครับ บีขมขมครับ ใส่ไปเลยครับ มักขมส่ำใดใส่ไปเลย กินกับซอยจุ๊นี่ โอ้ย คักปานหยังครับนี่ อ่า เสร็จแล้วเราสิใส่ผงชูรสเด้อครับบัดนี้ กะเอาด้วยสายตาครับ ผมว่ามันสิบ่เผ็ดครับ ผมเบิ่งท่าผมสิใส่บักพริกอีกครับ อืม น้ำข้าวคั่วเริ่มดูดแล้วครับ ดูดบีแล้วครับ ขมครับบัดนี้ขมคักปานหยังครับสูตรนี้ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าใส่น้ำซุปเด้อครับ อ่า ทีนี้ก็ใส่ผักหอมครับ ใส่หอมรวมไปครับ อยากออกแข็งๆจักหน่อยก็ใส่บีครับ หรือว่าไผมีน้ำซุปเฮ็ดใส่แจ่วฮ้อนก็เอาน้ำซุปแจ่วฮ้อนลงครับ หรือว่าน้ำต้มกระดูกวัวก็ใส่น้ำต้มกระดูกวัวเด้อครับ ชิมเบิ่งเด้อครับบัดนี้ ช้อนแยกต่างหากเด้อครับ อืม โอ้ ได้การครับ ใส่ผักหอมอีกครับ หมดเลยครับ โอ้ คักครับ <coughs> สูตรนี้ขมครับ ตักครับบัดนี้ เอาพร้อมเสิร์ฟครับบัดนี้ เรียบร้อยครับ แจ่วเพี้ยขมขมครับ อื้อหือ สูตรนี้แบบ เป็นตากินครับ ได้เนื้อได้หยังมานี่ สูตรนี้คักครับ